ถามว่าโปรหรือเปล่าเงี้ยคุณคิดว่าโปรไหมเงี้ย
Bomb has been planted.
ไอ้เหี้ยมึงจะจบห้าวีแล้วมึงคุณคิดว่าโปรไหมเดี๋ยวเป็นด่านเลยอีกตานึงเนาะด่านอะไรซอเสือน้ำหน้านะ เนี่ย ชัดเจน เออ
แม่งอยู่ไหนวะเนี่ย
ส่งมาแล้วส่งมาแล้วไว้
มีคนหนึ่งแห้ง
เออไอ้ลูกไปข้างบนไอ้ลูกไปข้างบนไอ้เลนนั่นแหละ
ต้อง
ยิงเลยชนะละไม่ลองระวัง
โอ้โห
เละเละอยู่เฉยเลยเฮ้ยเพิ่งออกไป
อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
คือเร็ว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 เอาไปยิงยิง
นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
Bomb exploded.
เอ อ ยอมเสีย
กูตายเลย
<laughs> โดนระเบิดไงอยู่ใกล้ระเบิดไม่ได้
Mission success.
มันกู้เร็วเกินไงถ้าเหลือห้า
All right, let's move out.
วินาทีมันก็ชนะมึง
มันมาอยู่นี่
ที่เดิมที่เดิม
ไอ้เลี้ยวสมหน้าพระเอกดีนะไอ้สัตว์
ก็มันอยู่นู่นนะบอกมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นแม่งหายหมดเลย
หมด
ซ้ายมือ
เอ้ยช่วยโทรมาแล้วหน่อยนะกูรู้ระเบิดเลย
Bomb has been planted.
พลังไอ้เหี้ยเอ้ยยิงหัวก็แตกได้ไงวะล่ะเก่งเกิน เอ้ยถ่วงมาแล้วไว้อย่าอย่าอย่าหัวอย่าอย่าให้มันหัว อย่าให้มันเห็นแตกมึง
ทำแบบนี้ด้วยเหรอ
โอ้โหใครขวางวะ
มันอยู่ข้างบนนี่ ยิง
ไอ้ลุงข้างบนลุงอะลุงลุงข้างบนไว้ส่ง อย่าอย่า
เฮ้ยอยู่ข้างล่าง
บอกอย่าออกไปให้มันเห็นไอ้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  Miyabi เอ้ยเหลือสักห้าวิค่อยออกไปให้มันเห็น
มันก็โดดขึ้น
แต่จริงไม่ทันนะมึง จริง
Bomb exploded.
ๆอ๋อ
Mission success.
เย้เค เอาไอ้เล็กเก่งอะไปไหน บูเดี๋ยวไป หัวแตกอะ
มันอยู่นี่ เห็น มั้ย
Red team win.
เว้ยกูบอกแล้วมันอยู่นั่น
เออตอบไหมตอบไหม
ไม่ได้กูไม่ชนะพวกมึงเนี่ย
ตอบไหมตอบไหมมันจะตอบเปล่าวะ
เออหมดเวลาแล้ว
ลุงไปไหนลุง
หมดเวลาแล้ว
โอ้เวลาแล้วไง
เล่นห้านาทีพอ
เออ กดแฮะ เล็กกดแฮะ
กดแล้วกดแล้วกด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 
ไม่ทันแล้ว
เกือบทัน
ทันทัน
Okay, let's go.
อืม ไอ้เหี้ยนี่อีกไง
ไอ้บอยบันทึกไว้บันทึกวิดีโอเลย เอ้า
ของพ่อมึงไอ้เหี้ย ใครคว้างมา
เออคมสันตาย
เอ้า เว้ย เก่งเกิน
โอ้โห โคตรเร็วอะบอยออกไปบอยยอกไป โคตรเร็วอะ
<laughs>
มึงดูแม่ง
อยู่อยู่อยู่ตรงนี้คนนึงเออเด้ไปไปไป ไปไปตรง
ไม่ไม่มีให้กล้าไปอะ
ตรงไป ยิงคู อ๋อมึงยิงหมดทำไมเราไอ้เหี้ยเสียดาย
เสียดายไป
นั่นไง
โดด อ้อมหลังด้วยไอ้บอยอ้อมหลังอยู่ตรงนั้นเล็กนั่นแน่
ไอเลตายได้เลตาย
มันมันลงข้างล่างแล้วไอ้บอยเออตรงนั้นแหละตรงมาเลยยิง
ไอเลตายแน่ นี่อ่ะ
อืม
โคตรโหดอะ
ไปที่ ไป
All right, let's move out.
แยกฝั่งละสองอ้อมหลังสอง
โตรอไปด้วยกันให้โตไปด้วยกันเลย
อ้อมหลังสองไงเหี้ยแตกสี่มึงเอ้ย
โอ้โหที่อยู่คนเดียวน่าสงสาร
โอ้โห
มันอยู่ไหนวะไอ้ลูก
มันอยู่ฐานมันนั่นแหละ เข้าเลย
Okay, let's go.
ทิ้งกูตลอดพวกมึงไงสัตว์
หูหัวแตก
อยู่ไหนวะ
อยู่ถามนั่นแหละ
มันอยู่ไหนวะ
เออมันรู้เว้ยมันรู้เว้ยบอย มันรู้กูมาเว้ย
เอา
อืมยิงมันไม่ตายสัตว์
ไว้เว้ย
ยิงที่อะไร
ยิงไปสิบนัดเลยไอ้ที่มันรู้มึงว่ากูอ้อมหลังอะ จริงๆมันรู้ว่ากูอ้อมหลังมึง
Okay, let's go.
มึงไม่ใช่คนไล่ไงไอ้เหี้ย
มันเก่งมา
โอ้โห มันเร็วเกินละ
Bomb has been planted.
โอ้ย
เอาเฮียปืนไหนวะ เอาปืนหาย ไม่ได้ไม่ได้มาติดมันค้างอยู่วะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
แม่งมันตั้งโต
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
เออ
มันเว้ย
มันจะตายได้จริงดิ นู่นมันอยู่นู่นขวามือ
เออกระเด็น
โอ้ยไอ้สัส เออเนี่ยกูยิงมันจะตายแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยปืนค้างไม้ไอ้เหี้ยมันคิดได้ไงไอ้สัส
All right, let's move out.
กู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 กดแยกเว้ย
แหลกแหลกแหลกมันแหลก
โอ้โจเด้อ
แล้วอยู่ข้างล่างนี่ซัด
ตรงไหน
เนี่ย เออ
ไอเลแมนว่ะ
ที่จะตายก็ตายมึงไอ้เหี้ยเนี่ย
Okay, let's go.
เฮ้ยยังไงมันก็สู้เราไม่ได้หรอก
ยิง
โอ้มันแม่นหัวมึงไอ้สัตว์เนี่ย
ทองอ่ะ
เออมันจะตายละยิงมันเถอะ ไม่กินอะไรละ
เดี๋ยวดูให้
ดูอะไร
เผื่อมันจะแบบมันมองข้างหลังมอง
เออนู่นนู่นนู่น
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ข้างบนหัวมึงไอ้บอย
กูไอ้สัตว์นี่กู
ไง มึงอะไร เดินไปยิงยิง อ่ะเอ้า
Bomb has been planted.
เออนั่นนั่นนั่น ตายมึง
Red team win.
นี่